นะ featuring กับลำพุ่งนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดตามน้องถ้าวันไหนที่โฟร์เอส Combo เรามีสองวงแยกกัน ก็จะมีน้องอยู่ด้วยก็ไปติดตามกำลังใจให้กำลังใจกันนะครับ ครับ อ่ะปรบมือให้กับไมมินโฟร์เอสหน่อยนะครับผม
อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยอะไรก็ห้ามไม่อยู่แล้วครับอยากจะมอบความสุขแต่บุคคลต่อไปนี้นี่คือมันสมองของ โฟร์ เอส เลย
อันนี้อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ก่อนจะพบกับพี่เอกแล้วก็พี่แจ็ค
เป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งนักแต่ง
นี่ สุดยอด
เขาเรียกว่านักแต่งสมองเพชร
ครับ ครับ
ผมถึงบอกว่านี่คือคลังสมองของบริษัทครับ บทเพลงหลายๆบทเพลงที่โด่งดังก็มาจากผู้ชายคนนี้
นี่เลย
ใหม่ล่าสุดไอ้ผลงานเก่าใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงที่พี่เอกราชร้องเจียละออไว้ คือลำดวนลืมดง
รักสาวมสอง
นี่ แล้วก็ผมร้องนะ ไอ้หนุ่มนาดอนกับอาสันติดวงสว่าง ใช่ นี่
ใหม่ล่าสุดครับไปดูผลงานได้ใน TikTok ครับตอนนี้
ประมาณ ห้า ล้านวิวนะ ตอนนี้ใน TikTok ฝากไว้ด้วย
เข้าไปดูใน TikTok
ครับผม
ชื่อเพลงว่าสาวสวยสุโขทัย
โอ้โห
ไหนใครเป็นสาวสวยสุโขทัยส่งเสียงหน่อยเร็ว
เออ
พี่น้องครับ ตบมือต้อนรับกับรุ่งตะวัน โฟร์ เอส ครับ
สนุกสนานกับอรุ่งตะวันโฟร์เอสสักหนึ่งบทเพลงครับทุกท่านในจังหวะรำวงครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
เริ่มต้นกันด้วยสาวสวยสุโขทัยเชิญจ้า
สวัสดีครับสาวสวยสุโขทัยครับ สาวลาวต้นจันสวยลาวันสุดพันรนาสาวที่สวยโสภาคือสาวบ้านนาบ้านกลวย สาวงามวางพงวางกว้าวเห็นเข้าองไว้โปรดเมตตาพี่ด้วยคนสวยสุโขทัยสาวงามกลองแก่สวยหน้าแหลกว่าสาวกรุงปากของช้างคอยทรง สาวกรุงสู้เธอไม่ได้ เรื่องลือมานานบ้านซานแล้วก็งามบาดใจวางลึกวางไปใหม่หน้าคุณไกลล้วนงามซ้ำรวยเมืองเก่าของเราแล้วก็สวยไม่น้อยบ้านด่านลานห้อยหยดย้อยไม่แพ้บ้านกลวยตะโนดทุ่งหลวงสามพวงล้วนแต่สาวสวยน้องก็โทษนั้นด้วยเธอสวยซึ้งใจ พี่คนบ้านไกลชมด้วยใจใจที่ตรวนสาวตาลเตี้ยนาโนด บ้านสวนและก็ดงแม่ไม้ บ้านบึงชมยงบ้านกกน้องตะแบกบ้านไกลวันหน้าจะมาเยี่ยมใหม่สุโขทัย มากมายทนงาม
ขอเเสียงสาวอุทัยหน่อยจ้า
สาวลาวต้นจันสวยลาวันสุดพันรนาสาวที่สวยโสภาต้องสาวบ้านนาบ้านกลวย สาวงามวางพงวางกว้าวเห็นเข้างงงวยโปรดเมตตาพี่ด้วยคนสวยสุโขทัย สาวงามคลองแห่สวยหน้าแหลกว่าสาวกรุงปากคลองช้างขอนทรง สาวกรุงสู้เธอไม่ได้ เรื่องลือมานานบ้านซานแล้วก็งามบาดใจวางลึกวางไปใหม่งามไตรล้วนงามซ้ำรวยเมืองเก่าของเราแล้วก็สวยไม่น้อยบ้านดาลานห้อยหยดย้อยไม่แพ้บ้านกรวยตะโนดทุ่งหลวงสามพวงล้วนแต่สาวสวยน้องกระชนนั้นด้วยเธอสวยซึ้งใจ ที่คนบ้านไกลชมด้วยใจใช่คิดรวนสาวตานเตี้ยนานวลบ้านสวนและก็ดงแม่ไม้ บ้านลุงชมยงบ้านกกน้องตะแบกบ้านไกลวันหน้าจะมาเยี่ยมใหม่สุโขทัย มากมายคนงาม
ฮิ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 โย ปรบมือให้รุ่งตะวันโฟเอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานี
ฮะ
ครับ ไหนไหนเพลงมันดังมากตามคำเรียกร้อง
ดังตอนนี้เต็ม TikTok เลย
เออ
ก็เลยขออนุญาตเจ้านายบอกมาขึ้นร้องสักเพลงหนึ่ง
มาจังหวัดอุทัยมันต้องร้องเพลงสาวสวยอุทัย
สาวสวยสาวสวย
สาวสวยอุทัยแทบยังใจดีดี
<laughs>
ลูกผัวก็ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้คีย์อะไรเนี่ย
สาวสวยสุโขทัยสาวสวยเมืองอุทัย
สาวสวยสุโขทัยไม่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 จริงๆแล้วจะร้องสาวสวยอุทัยตั้งแต่วันนี้เขาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอด้วย
อ๋อ
ครับก็ฝากพี่น้องแฟนเพลงด้วยนะครับตอนนี้กำลังระบาดเต็ม
ครับ
TikTok เลยสาวสวยสุโขทัย
นี่
ฝากรุ่งตะวันโฟร์เอสไปด้วยแล้วก็ฝากผลงานศิลปินในค่ายเยอะแยะมากมายเลยนะฮะตอนนี้ที่งานเพลงกำลังออกมา
ครับ
ล่าสุดแจ็คธนพล แฟนใครสวยจัง
อ่า
นี่
ปลายปากกาของอารุ่งตะวันนะครับฝากติดตามด้วย
จ้าจ้าจ้า
นะฮะ ฝากมาด้วยนี่คือผลงานของมันสมองจาก
ครับ
ลุงตะวันโฟเอสนะเป็นท่านนักร้องนักแต่งด้วยฝากไปด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ่ะอย่างที่บอกนะครับว่าไม่อยากจะขัดความสุข
ครับ
ใครมีมือถือเตรียมให้พร้อม ใครอยากจะถ่ายรูปเตรียมตัวให้ดี ขยับเข้ามาใกล้ๆพร้อมหรือยัง
ตอนนี้หัวหน้าจะออกแล้ว
มีฉันอยู่ อย่าคิด
ไหนใครเป็นแฟนอังกอร์ส่งเสียงหน่อย
ฉันแค่อยากจะฆ่า
พร้อมแล้วพี่น้องที่รักครับจากพระเอกนักบู สู่ พระเอกลูกทุ่งตัวจริงเสียงจริง จาก